สวัสดีครับผม MrSteve นะครับวันนี้มาพบกับน้องน้ำหวานรีวิวไข่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ID ทั้งหมดก็มีประมาณ 10 ID นะครับรถแรงรถแรง มี ID ทั้งหมด 10 ID นะ 10 ID นะครับก็จะเป็น ID เปิดไข่ หลักๆนะครับก็คือของลูกค้า 9 ID นะรวมผมเป็น 10 นะครับก็มี 2 ID นี้จะพิเศษก็คือ สุ่มไข่ด้วยแล้วก็จ้างฟาร์มเงินดาวด้วยนะครับก็คือต่างหากนะคือเหมือนปั้นตัวนะ2รหัสนี้เป็นรหัสจ้างปั้นตัวนะครับ12ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตอนท้ายคลิปเนาะรหัสปั้นตัวเนาะสองรหัสนี้นะ รหัสแรกผมกันเลยเมื่อคืนผมสุ่มไปด่านพันโนะ12ชั่วโมง รู้สึกเกลือมากดีไว้ไม่ออกเลยได้มา2ตัวเอง คือผมปิดขายเซลล์ รับธรรมดาไว้นะ ก็คือไม่ออกเลยนะครับดีไว้รู้สึกดีไว้เหมือนมัน nerf มาปรับออกยากขึ้นหรือเปล่าครับผมสุ่มมาไม่ออกเลยอะแล้วทางที่ซื้อ lucky มาเพิ่มเลยนะ lucky ผมก็ประมาณ20นะมีคูณมีอะไรด้วยก็ประมาณ20ไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้รหัสหลักผมก็ได้ตัวรับมา2ตัวนะครับรับใช้นี่นะขนาด lucky 10ดีไว้ยังไม่ออกนะขนาดสุ่มด่านวาโนด้วยนะ เหมือนเขาจะปรับให้ดีไว้ออกยากขึ้นมั้งก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้เราไปดูรหัสอื่นได้เป็นการเสียเวลาเนาะ รหัสที่2ก็เป็นของลูกค้านะครับ มาดูกัน ทำไมเปิดไม่ไป เปิดดีไม่ไป ทำไมล่ะเอามาแล้ว เหมือนนี้เนี่ยเข้าเซิร์ฟวีไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเซิร์ฟธรรมดาเนาะ เข้าเซิร์ฟวีไม่ได้เข้าเซิร์ฟธรรมดา คนเล่น 119,000 นะครับเยอะมากหลักแสนเลยนะ แล้วก็สองตัว โอเค ดูรหัสนี้กัน รหัสนี้ก็สุ่มด่านสุดท้ายนะครับรอมาโหลดแป๊บนึงนะ ชาร์จแป๊บนึง ผมออกรหัส ออกรหัสผมแป๊บนึงดีกว่า เพื่อการไม่เสียเวลา โอเคก็รหัสนี้นะครับสุ่ม12ชั่วโมงนะครับ เรามาดูกันแล้วได้ตัวอะไรกันบ้างนะ เขาน้องเห็นน้องบอกรีวิวว่าอยากได้ตัวรับนะครับก็จัดไปเลยครับตัวรับ3ตัว รับ3ตัวนะครับลัคกี้อยู่ที่ประมาณ10กว่าๆนะครับลองใส่ทีมลัคกี้ อยู่ที่ 13.7 นะครับลัคกี้นะ ลัคกี้ 13.7 ได้ตัวรับมา3ตัวก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ mythic shiny 2ตัวเนาะ ก็ยินดีกับน้องรหัสคนนี้ด้วยนะครับ ได้ตัวรับไป 2-3 ตัวแล้วก็ mythic shiny ตัวหนึ่งเอาไว้ทำตัว craft นะ ก็ขอบคุณนะครับอันนี้ก็สุ่มเป็นครั้งที่2นะสำหรับน้องคนนี้นะครับ เมื่อวานก็ได้ตัวรับไปประมาณ4ตัวมั้งเมื่อวานรับ4ตัว ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับได้ตัวรับไปเพิ่มเนาะ ยินดีน้องด้วยนะครับเราไปดูรหัสต่อไปกัน อันนี้ไอดีลูกค้าประจำนะครับ ดูชื่อไอดีนี่คุ้นเลยนะฮะน่าสุ่มมาครั้งที่4แล้วมั้งคนนี้ครั้งที่4ครั้งที่5แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้นะเขาจะได้อะไรหรือเปล่า สำหรับรหัสน้องคนนี้นะครับก็เห็นกันแทบทุกคลิปนะครับน้องคนนี้นะ ฝากทุกวันเลยนะครับ ก็เรามาดูว่าน้องคนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้วันนี้ก็ได้แบบตัวรับตึงๆเลยนะแต่ดีไว้รู้สึกผมมองว่ารู้สึกดีไว้ด่านสุดท้ายออกยากมากเลยนะครับเหมือนเขาปรับมาดีไว้ด่านสุดท้ายไม่ออกเลยนะ ดีไว้ไม่ออกเลยนะแต่สุ่มมาตั้งแต่อัปเดต37มาดีไว้ออกยากมากนะครับ อัปเดต37มา ดีไว้ออกยากมากนะ อันนี้ดีไว้อะไร ก็น้องเขาได้ตัวรับไปเพิ่มอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะก็ ประมาณนี้มั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตัวนะครับ ได้ตัวรับอีก16ตัวหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจนะเพราะมันมีของเมื่อวานด้วยนะครับ เหมือนมันจะไปปนของเมื่อวานเนาะก็รวมๆกันไปก็ประมาณ5-6ตัวมั้งประมาณนี้นะครับรหัสนี้ ก็ลัคกี้อยู่ที่ประมาณ10กว่านะครับ ลัคกี้อยู่ที่12นะลัคกี้12สุ่มได้ตัวรับออกเยอะขนาดนี้ก็โอเคนะครับเพราะ น้องเขามี game pass เปิดไวนะอย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับสำหรับใครอยากเปิด max นะครับให้คุ้มที่สุดซื้อ game pass เปิดไวอันนี้ไว้ครับ มันจะคุ้มที่สุดนะ ที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ game pass เปิดไวนะของดาว max คุ้มที่สุดนะครับก็ขอบคุณน้องเขาอีกครั้งครับที่มาจ้างกระสุ่มรอบที่3ที่4แล้วเนาะสำหรับรหัสนี้นะขอบคุณครับได้ตัวรับไปเพิ่มเนาะ ไปดูรหัสต่อไปกัน วันนี้ไม่มี ID ห้อง AP เลยนะ วันนี้มีแต่ ID สุ่มไข่ครับแต่ที่ยากนะคือมี ID ปั้นมีปั้น ID 12 ชั่วโมงเลยนะ อ่ะน้องเขาเข้าขอเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะน้องพี่ขอเข้าไปรีวิวแป๊บหนึ่งนะน้องใจร่มนะครับ ผมบอกเข้าใหม่ก่อน ขอเข้าไปรีวิวแป๊บหนึ่ง ขอเข้าไปรีวิวรหัสแป๊บหนึ่งนะฮะ น้องจะเข้าซ้อนอีกไหมนะ คลิปเลยก็สำหรับรหัสนี้นะครับ มันทำไมไม่คุ้นน้องแต่งตัวใหม่เหรอ รอโหลดก่อนแล้วกัน สำหรับรหัสนี้เนี่ยก็สุ่มด่านท้ายเนาะ สุ่มด่านท้ายนะครับ ก็ดีไว้แตก2ตัวเลยนะสำหรับรหัสนี้นะครับ โหดวงดีมากเลยแล้วก็ mythic shiny ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับรหัสน้องคนนี้ครับ lucky ก็จะเยอะหน่อยนะครับประมาณ20กว่านะ รู้สึกรหัสน้องคนนี้เป็นรหัสที่มาสุ่มประจำหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับมันมี2คนนะที่เป็นหน้ากากแดงคนหนึ่งเนาะ ทีม lucky ของเขาได้ใส่ครบนะครับ ก็จะบวกประมาณ20นะ lucky 20นะครับ ตัวดีไวท์เขาก็ มี2ตัวนะอุ้ยตัวคนเวลาด้วย ก็ได้ดันโซไว้ไปเจาะ2รูเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ได้ดันโซกับ ไปสุ่มเพิ่มนะครับ เราจะดีไว้แตกทุกวันเลยเหรอ ตั้งแต่ทำคลิปมาดีไว้แตกทุกวันเลยนะเป็นอะไรที่ดวงดีก็ ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับได้ดันโซ กับเลนไปคู่นะครับ2ตัวนะ สำหรับน้องคนนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ ดันโซไปนะ สรุปว่าด่านสุดท้ายมีตัวรับมีตีไว้ออกนะครับแต่น่าจะออกยากมาก ด่านสุดท้ายมีดีไว้ออกนะครับด่านสุดท้ายนะครับด่านสุดท้ายนะครับ สุ่มด่านสุดท้ายคือผมการันตีให้แล้วนะครับว่าดีไว้ออกนะครับแต่เป็นดีไว้เก่านะ2ตัว ดีไว้ออกนะครับแต่เป็นดีไว้เก่านะครับอันนี้คือผมการันตีให้แล้วนะครับก็ไปสุ่มกันได้เนาะรหัสนี้ก็มี game pass ครบนะครับ game pass ครบเลยนะครับรหัสนี้ก็ดีไว้แตก2ตัวก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับดูรหัสต่อไปกัน โอเครหัสนี้ อันนี้ก็น่าจะสุ่มครั้งที่2แล้วไหมรหัสนี้ ชื่อคุ้นๆนะครับ ก็รหัสนี้สุ่มด่านสุดท้ายเหมือนกันนะครับเงิน333เลยเลขสวย ลัคกี้ก็อยู่ประมาณ15นะครับ เหมือนได้ดีไว้มา1เหรอ ใช่ไหมดีไว้1ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าหรือของเขา ก็ตัวรับก็ออกประมาณนี้แต่ผมไม่มั่นใจดีอันนี้ดีไว้ของผมหรือของเขา สำหรับตัวนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นของผมหรือของเขาว่ะ ก็ดีไว้ พอนี้เขาตัดมิติตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไม่เป็นของผมหรือของเขาว่ะดีไว้ น่าเป็นของเขาไหมอันนี้ออกตู้พอดี น่าเป็นดีไว้ของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะ น่าเป็นดีไว้ของน้องเขานะก็เดี๋ยวเราไปโคลนตัวให้น้องเขาก่อน ทำไมน้องเขาไม่โคลนดีไว้ให้มีบัฟปีกอ๋อนี่มันใช้นี่แล้ว ไม่โคลนว่ะมันรหัสน้องเขาวะให้น้องเขามาทำเองดีกว่า รหัสของน้องเขาให้น้องเขาทำเองไหม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ รหัสน้องเขานะครับผมไม่มั่นใจว่า ดีไวซ์ตัวนี้มันเป็นของผมหรือของน้องนะ ก็เราการันตีแค่เราคิดได้ตัวรับไปกันก็น้องนี้ก็ได้ตัวรับไปประมาณนี้เลยนะครับเยอะอยู่นะลัคกี้15นะครับก็ขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับที่มาจ้างกระสุ่มอีกครั้งนะครับ แต่ตัวเท่มากโอเคก็ขอบคุณน้องอีกครั้งที่มาจ้างกระสุ่มนะครับ แล้วเราไปดูไอดีต่อไปกัน ไอดีนี้คุ้นเคยครับสุ่มมาแล้วใส่ EP นะ รหัสนี้นะครับก็เป็นน้องที่คุ้นเคยนะครับมาจ้างสุ่ม2 EP แล้วนะครับ 2-3 EP แล้วนะ จ้างสุ่มด่านสุดท้ายนะครับเราดูกันได้ตัวอะไรบ้าง ก็ ดู buff lucky ก่อน lucky อยู่ที่ lucky 10นะครับแต่ตัวรับแตก4ตัวเลยนะ lucky 10ตัวรับแตก4ตัว แต่เขาไม่มี game pass เปิดไว้ด้วยนะโอ้ตัวรับแตกเยอะนะเรื่องของเก่าเขาด้วยอ่ะก็ประมาณตัวรับ5ตัวนะครับ 4-5 ตัว ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับได้ตัวรับประมาณ 4-5 ตัวนะครับ มีสตอง2ตัวหนึ่ง เอาไปทำทีมตัวรับเพิ่มได้เลยนะน้องเขาไม่มีตัวรับเลยนะ รู้สึกจะเป็นตัวรับประมาณ3ตัวมั้งครับแล้วแบ่งของเมื่อวานด้วยเนาะ ก็ตัวรับทั้งหมด5ตัวนะครับใช่ไหม ก็ประมาณ5ตัวรวมของน่าจะมีของเมื่อวานด้วยครับอันนี้ไม่มีละ อ่ะ อันนี้น่าเป็นของเมื่อวานด้วยนะครับ ไม่สิอันนี้ตัวรับที่สุ่มได้วันนี้หมดเลยเพราะมีของเมื่อวานคือตัวนี้ไง1ตัว ก็เป็นตัวรับของเมื่อวานด้วยครับตัวหนึ่ง ก็วันนี้ตัวรับถึง5ตัวเลยนะทำเป็นทีมทั้งทีมได้เลยนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ game pass ก็มีแค่เอาเปิดไวกับเปิดกระเป๋านิดหน่อยนะแล้วก็ เริ่มต้นแล้วคือหลักๆก็อันนี้ไม่มีนะแนะนำให้น้องซื้ออันนี้ไว้นะครับจำเป็นมากในการเปิด max นะ สำหรับน้องคนนี้นะครับแนะนำให้ซื้อ game pass อันนี้ไว้นะครับจะเป็นมากในการเปิด max มันทำให้เราได้ตัวดีขึ้นนะครับ ไปแล้วไปดู ID ต่อไปกัน อ่ะรหัสนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสุ่มด่านอีเวนต์นะครับรหัสนี้นะ รหัสนี้ครับ lucky อยู่ที่12นะครับ lucky 2สุ่มด่านอีเวนต์นะเขาบอกอยากได้ตัวรับนะครับถ้าจำไม่ผิดนะรหัสนี้บอกอยากได้ตัวรับนำมาดูกันว่าจะได้ไหม รับชิ้นนี้เหรอ อ๋อผมตัวรับเขายัดตู้ ก็คือรหัสนี้นะผมเอาตัวยัดตู้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเอาออกให้ดู ก็ได้เป็นตัวรับนะครับ1ตัวนะ รับที่นี่อีกตัวหนึ่งเหรอ อ๋อรับที่นี่น่าเป็นตัวโคนของน้องเขาแล้วก็ผมไปสุ่ม buff ได้ passive ไฟด้วยนะครับ สุ่ม buff ให้น้องเขาเมื่อคืนนะได้ buff passive ไฟมาด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดวงดีมาก ก็ได้ตัวรับไป1ตัวนะสำหรับน้องเราทำเป็นทีมตัวรับ7ตัวได้เลยนะหนวดขาว เนี่ยทำทีมตัวรับได้เลยนะครับสำหรับรหัสนี้นะ ก็คือเราไปทำฟาร์มได้สบายเลยนะครับ เนี่ยตัวรับ4ตัวแล้วก็เอา ราคาตัวแล้วก็แนะนำน้องนะครับให้เอาตัวรับไฟนะครับไปเข้าตู้นะอย่าเอา shiny ไป craft นะครับ ผม craft ให้น้องเขาดีกว่าน้องเขาทำผิด เพราะมันจะได้ติด buff มาด้วยนะครับ ติด buff ปั๊มเวลนะ น้องไม่ค่อยมีเหรียญหรือเปล่า อ่ะเหรียญไม่มี ก็น้องเขาก็มีตัวรับประมาณนี้นะครับ แล้วผมสุ่มได้ buff ไฟตัวหนึ่งก็คือแบบโหดเลยนะ ตัวรับ buff ไฟนะครับ เพิ่ม damage เพียบเลยนะ เห็นปะโหดที่สุดเลยนะครับ รับ buff ไฟแล้วผมไปยัดตู้อัพเวลให้ด้วยนะครับ ก็อยากแสดงความยินดีด้วยครับ ได้ตัวรับมา1ตัวแล้วก็ผมไปสุ่ม buff ได้ buff ไฟ1ตัวนะครับเมื่อคืน raid ด่านทองมานะครับ raid ทองด่าน summer มาก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ ไปดูดีต่อไปกัน มาหันรถนะ skip เลย ก็รหัสน้องคนนี้นะครับ ก็เจ้าเก่านะครับ มานี้ก็มารอบที่3แล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ มาสุ่มกับผมรอบที่3แล้วนะ ก็น้องเขาเชื่อฟังก็คือเขาบอกว่าผม เขาดูสติดูคลิปผมใช่ปะล่ะแล้วเขาบอกว่าผมไปซื้อตะบอกใช่ไหมผมบอกแล้วคือน้องเขาซื้อ สุ่มไวมานะครับ เมื่อวานนะ ผมแนะนำให้น้องเขาไปซื้อสุ่มไวมาเขาก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ดูก่อนวันนี้น้องเขาได้อะไรบ้าง สุ่มด่านสุดท้ายนะครับ น้องก็จะได้เป็น ตัว mythic shiny 1ตัวนะครับ แล้วก็รับ1ตัว แล้วก็รับ2ตัวครับ วันนี้ได้เพิ่มรับ2ตัว mythic shiny 1ตัวเหรอเฮ้ยดวงดีนะรักถึงรักน้องเขาจะน้อยอ่ะ ก็ได้เป็นรับ2ตัวนะครับ แล้วก็ mythic shiny ตัวหนึ่งนะ รับ2ตัว mythic shiny ตัวหนึ่งก็เอาไปทำทีมเพิ่มได้เลยนะครับสำหรับน้องเขาทีมใส่ได้3ใส่ได้7ตัวนะครับ เห็นปะพอน้องเขาซื้อ game pass มาปุ๊บได้ตัวรับเลยเห็นไหมครับเห็นปะเมื่อวานที่ผมสุ่มใครที่ดูคลิปนะครับ รหัสนี้ไม่ออกตัวรับเลยใช่ไหมครับตอนแต่เมื่อก่อนเขาไม่มี game pass นะ รหัสนี้เขาไม่มีตัวรับเลยนะครับ แต่พอผมแนะนำให้น้องเขาไปซื้อน้องเขาซื้อไป game pass มาสุ่มเร็ว ตัวรับออก2ตัวแล้ว mythic shiny ตัวหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะถึงจะไม่มี lucky นะครับดู lucky น้องเขา lucky น้องเขาแค่ 10.6 นะเห็นปะ lucky แค่ 10.6 นะครับแต่ความแตกต่างระหว่าง มี game pass สุ่มไวกับไม่มี game pass สุ่มไวนะครับก็คือเมื่อวานผมสุ่มให้น้องเขาไม่ได้ตัวรับเลยนะเอาจริง เมื่อวานสุ่มให้น้องเขาไม่ได้ตัวรับเลยนะครับเห็นปะเมื่อวานตัวรับไม่แตกเลยนะแต่พอวันเนี้ยผมให้น้องเขาซื้อ game pass สุ่มไว เปิด max ไวนะครับเห็นปะความแตกต่าง ได้ตัวรับมาเพิ่ม2ตัวเลยนะครับก็คือตัวโหดเลยนะ เห็นไหมครับก็คือได้ตัวรับมาเพิ่ม2ตัวเลยนะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับได้ตัวรับมาเพิ่ม2ตัวนะครับ โอเคดูรหัสต่อไปกัน โอเค2 ID นี้นะครับเป็น ID ที่จ้างฟาร์มปั้นตัวสุ่มตัวแล้วก็ฟาร์มเงินนะครับฟาร์มเงินดาวฟาร์มเงินธรรมดานะ อันนี้คือ ID ที่จ้างปั้นตัว12ชั่วโมงนะครับเรามาดูกัน ผมบอกเลยว่ามี ID หนึ่งอ่ะเขามี game pass และเป็น ID ที่โหดมากสามารถไปถึงด่านสุดท้ายได้เลย เพราะมันเป็น2ราคานะครับมันมีราคา70บาทกับราคา100นะ จ้างปั้นตัวนะครับ อันนี้นะครับ1ตัวจ้างปั้นตัวราคา100บาทนะรหัสนี้นะครับ อันนี้ราคา100บาทนะ ก็เมื่อคืน rate ทองมาผมเอาไปลง raid ให้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ rate ทองมาผมไปสุ่มได้ mythic buff ไฟนะแล้วก็ได้ตัวรับมา4ตัวและที่ peak กว่านั้นนะครับดูนี่ครับทุกคน ของจริงอยู่ตรงนี้ครับดีไวลูฟี่แตกครับผมเห็นไหมครับ น้องเขาให้ผมมา100บาทแต่ดีไวลูฟี่แตกแล้วได้ตัวรับไปอีก4ตัวเป็นอะไรที่แบบ เวอร์มากน้องสามารถไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยนะครับถ้ายัดตู้นะ แล้วก็ผมเอาไปยัดตู้ให้แล้วก็ปลดด่านให้ด้วยนะครับไปปลดด่านถึง ด่านนี้ละอาณาจักรด่านอะไรวะ ด่าน Fairy Tail ไหมรู้สึกด่านนี้น่าเป็น Fairy Tail นะครับ เราปลดไปอีกด่านหนึ่ง ก็ถึงด่านน้ำแข็งนะครับเพราะตัวน้องเขาสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะ ผมต้องใส่ตัวให้ คือผมไปยัดตู้ให้เมื่อคืนอะไรด้วยแล้วน้องเขามี game pass บางส่วนด้วยนะครับคือมี game pass ใส่ตัวเพิ่มบวกเยน บวกกระเป๋าเพิ่มเปิด max ไวนะครับแล้วก็ auto ตี เลยทำให้ผมฟาร์มขึ้นมานิดนึงนะครับ DLC น้องเขาพุ่งมากนะครับจากตอนแรกไม่มีอะไรเลยนะในทีมน้องเขานะครับบอกย้ำไว้ก่อนคือในทีมน้องเขาไม่มีอะไรเลยนะครับ น้องเขามีแค่ตัว regen พวกนี้นะครับมี regen พวกนี้ แล้วเหมือนจะมี mythic ตัวหนึ่งมั้ง แล้วนี่ผมก็ไปทำให้น้องไปปั้นให้น้องมาคือสุ่มเพิ่มนะครับ เนี่ยน้องเขามีตัวประมาณพวกนี้นะครับก็ไปสุ่มเพิ่มมานะ ก็คือโหดมากนะครับ แต่เราสุ่มเอาตัวมาเพิ่มมานิดนึง ผมเผลอกดขายไปไม่เป็นไรก็ให้น้องไปเอาตัวยัดตู้ใส่เวลนะครับแล้วก็อะไรผมปลดถึงด่านน้ำแข็งนะตอนแรกน้องเขาอยู่ด่าน ไฟฟอสผมก็ปลดมาเรื่อยๆนะครับปลดมาฟาร์มเงินปลดมาเรื่อยๆนะครับ ก็100 บาทนะครับปั้นเวล12ชั่วโมงนะ ไม่ใช่ปั้นเวลสิต้องเรียกว่าสุ่มตัวพร้อมฟาร์มเงินพร้อมสุ่ม buff นะครับประมาณนี้ พอน้องเขาบอกว่าตัวเขาไม่มีอะไรก็ตอนแรกผม จะบอกเขาจ้างไข่สุ่มไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่น้องเขาไม่ไหวผมเลยบอกว่า นั้นเดี๋ยวพี่ฟาร์มเงินให้ลงดันดาวให้หนึ่งแต่พี่คิดเพิ่มอีก50นะประมาณนี้น้องก็โอเคก็ถามว่า100 บาทที่เสียไปผมมองว่าคุ้มนะการที่ ได้ตัว buff ดีมาตัวหนึ่งคือตัวค้าไปเลยนะแล้วก็ได้ตัวรับอีก4ตัวนะทั้งที่ตัวน้องไม่มีทีมนะครับและที่ peak กว่านั้นคือตัวรับ Shiny Device นะครับ1ตัว คุ้มมากครับ100ก็แสดงความยินดีน้องด้วยนะครับได้ตัวดีๆไปใช้นะครับมาเราดูรหัสสุดท้ายกัน ส่วนรหัสนี้ก็70ครับน้องเขาบอกว่าให้จ้างสุ่มฟาร์มตังกับ เปิดดันดาวประมาณดัน2ดันนะครับ รหัสนี้นะก็ประมาณ7ผมก็เลยคิด70 บาทนะครับ เรามาดูรหัสนี้กัน รหัสนี้น้องเข้าไปทำไมมันดูนานๆ รหัสนี้เข้าซุปบีไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเซิร์ฟธรรมดา ก็สำหรับรหัสนี้นะครับก็จะเป็นของน้องมาจ้างด่านอีเวนต์เหมือนกันนะครับ แต่ game pass น้องเขาไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวเราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะผมก็ได้ทำการเอาตัวยัดเวลไปครับเพื่อฟาร์มเงินนะครับเพราะเงินของน้องตอนแรกของน้องเขาไม่มีดาวไม่มีเลยนะครับ รหัสนี้ครับก็คือ ฟาร์มเงินสุ่มดาวนะครับก็คือฟาร์มดันเงินสุ่มดาวอ่ะน้องเขาเข้าไม่เป็นไรก็คือรหัสนี้จะได้ตัวรับประมาณ1ตัวนะครับได้ตัวรับ1ตัวแล้วก็ ผมไปฟาร์มเงินให้ฟาร์มดันดาวให้นะครับสุ่ม12ชั่วโมงนะก็ได้เป็นตัวรับ1ตัว lucky ไม่มีนะครับคือผมก็เลยทำทีม lucky ให้ก็ประมาณนี้สำหรับรหัสนี้นะ70 บาทนะครับ ก็คือเพิ่มอีก20 บาทก็คือฟาร์มเงินกับสุ่มดาวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะก็จะเป็น 10 ID ก็คือ9 ID รวมกับผมก็เป็น ID หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามา ไว้ใจร้าน MrSteve นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาไว้ใจกันก็โอกาสหน้าขอให้มาจ้างกันอีกเยอะๆเลยนะครับผมก็จะทำงานให้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเจอกัน EP หน้าครับ